สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับกำลังส่งของ Fujitel เอฟ บี หนึ่งสี่หก อ่าเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นวิทยุสมัครเล่นนะครับ ตัวนี้วิธีปรับกำลังส่งมันก็ไม่ยากนะครับ การปรับกำลังส่งมันก็จะมีอยู่สองระดับด้วยกันนะครับ ก็คือ low และก็ high นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในสถานะ low ก็คือตัว L เนี่ยครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัว L นี่นะครับ มันจะหมายถึงแบตเตอรี่เราใกล้จะหมดนะครับ เราเฝ้าฟังนะครับ เราแนะนำให้ใช้เป็น L นะครับ คือเฝ้าฟังอย่างเดียวนะครับ จะช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ยาวนานขึ้นนะครับ แต่ถ้าท่านจะส่งแรงๆไกลๆครับ แนะนำให้ปรับเป็น H นะครับ หรือตัวนี้นะครับ การปรับเป็น H นะครับ ถ้าเราปรับแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะไม่โชว์นะครับ มันจะโชว์เป็น low อย่างเดียวนะครับอ่ะทีนี้เรามาปรับเป็น H ก็คืออยากได้แรงๆไกลๆนะครับให้ทำแบบนี้นะครับ กด F แล้วก็กด V ทับ M ใต้ปุ่ม F นี่นะครับทำพร้อมกันนะครับ กด F แล้วก็กด V ทับ M ครับปุ๊บอ่าก็คือตัว L มันหายนะหายก็คือหมายว่าอ่าเป็นส่ง high ส่งแรงนะครับนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่งแรงๆไกลๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะแบตเตอรี่เราใกล้จะหมดเราเฝ้าฟังนะครับ แนะนำเป็น low นะครับ กด F กด V ทับ M อักษร L คือ low มันก็จะบอกโชว์นะครับตัวนี้นะครับถ้าเป็น high นะครับ มันจะไม่บอกนะครับปุ๊บแบบนี้ฮะมันจะโล่งๆแบบนี้ ก็คือให้เข้าใจว่าตอนนี้เครื่องอยู่ในสถานะส่งแรงส่ง high นั่นเองนะครับวิธีปรับกำลังส่งมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ